สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำชั้นวางของติดฝาผนังสองชั้น วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง ไม้สนนอกขนาดสองคูณสิบเก้าคูณแปดสิบเซนติเมตรจำนวนสองชิ้น สอง ไม้สนนอกขนาดสองคูณเก้าคูณแปดสิบเซนติเมตรจำนวนสองชิ้น สาม เหล็กกล่องกาวไนท์ขนาดสี่หุ่นจำนวนหนึ่งเส้น สี่ เหล็กฉากสำเร็จรูปพร้อมเจาะรูจำนวนสิบสองชิ้น ห้า สีทาเหล็กแบบเคลือบพร้อมกันสนิมแบบ ทู อิน วัน จำนวนหนึ่งกระป๋อง หก สีย้อมไม้ยี่ห้อเบเยอร์ชนิดกึ่งเงาจำนวนหนึ่งกระป๋อง เจ็ด แปรงสำหรับทาสีขนาดเล็กจำนวนสองด้าม แปด เทนเนอร์สำหรับผสมยี่ห้อเบเยอร์จำนวนหนึ่งขวด ขั้นตอนและวิธีการทำ หนึ่ง ใช้เครื่องตัดเหล็กตัดเหล็กกล่องกาวไนท์ขนาดต่างๆตามที่ออกแบบไว้ สอง เชื่อมเหล็กกาวไนท์ตามขนาดดังนี้ กว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ลึก ยี่สิบแปด เซนติเมตร สูง สามสิบเก้า เซนติเมตร สาม ใช้เหล็กฉากสำเร็จรูปเชื่อมในส่วนด้านบนที่รับน้ำหนักสำหรับใช้วางไม้สนนอกทั้งสองชั้น สี่ จากนั้นใช้สีทาเหล็กแบบเคลือบพร้อมกันสนิมแบบ ทู อิน วัน แนะนำให้ทาจำนวนสองรอบเพื่อความสวยงาม ห้า นำไม้สนนอกทาด้วยสีย้อมไม้ยี่ห้อเบเยอร์ชนิดกึ่งเงาจำนวนหนึ่งรอบ เมื่อแห้งดีแล้วให้ขัดด้วยกระดาษทรายเบาๆ หก ประกอบชิ้นไม้เข้ากับตัวยึด โดยใช้น็อตขนาดพอดีกับรูเหล็กฉาก และไม่ยาวเกินแผ่นไม้ เจ็ด เก็บรายละเอียดของชิ้นงานอีกรอบ เพื่อความสมบูรณ์และความถูกต้อง แปด ติดตั้งชิ้นงานเข้ากับฝาผนังโดยเจาะรูฝาผนังจำนวนสี่รู เพื่อความแข็งแรงในการรับน้ำหนัก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำชั้นวางของติดฝาผนังสองชั้น ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะครับ